อะไรนะพี่ยศว่าใหม่
มันไม่ยากเลยทำในหนานะ
ไม่ยากเลยอ่ะ
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงมีนาด้วยนะมีนาคมคือเดือน
ก็
อันนี้ไม่ใช่ใบน้อยหนานะไม่รู้ <laughs> ใบน้อย
นี่ไงดอกมันเห็นไหม
ส้มโอทับทิมสยาม พี่ยศพามาดูนี่ก็คือว่าช่วงนี้เป็นเดือนมีนาพี่ยศบอกซิบอกซิพี่ยศค่ะวันนี้พี่ยศเราลืมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมอยู่กับแปลงของสวนผสมของพี่ยศอยู่ในแปลงน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าพันธุ์พิงค์เลดี้
ใช่
จำได้แล้วพิงค์เลดี้ท่านผู้ชมค่ะมาดูมีนาคมนะยังไงนะพี่ยศ
เลยดี
พามาดูหน่อยมาท่านผู้ชมมาดูพี่ยศบอกหน่อยว่ายังไง
ไม่ถ้าช่วง
ปกติมันไม่มีเหรอ
ไม่ช่วงนี้มันผัดใบไงพอผัดใบปุ๊บพอมันแตกใบออกมาปุ๊บจอดอกมันก็จะออกเลย
ท่านผู้ชมค่ะนี่ไง เล็กๆเล็กๆเนี่ย ใช่ไหมพี่ยศ
ใช่เล็กๆนั่นแหละ
นี่ไงตรงข้างบนหัวตะกล้องอ่ะต้องดูที่
เล็กๆมัน เพราะว่าช่วงนี้เรางดน้ำมันไปเลยดอกมันก็เลยเยอะ
แล้วทีนี้เราคุยกันยังไงนะพี่ยศ นี่ท่านผู้ชมดู ดอกมันมาไงท่านผู้ชมดูดิแล้วทีนี้พี่ยศบอกว่าปกติมันไม่มี
ใช่ถ้าสมมุติว่า ถ้าจะเอาเราก็ต้อง
ใช่ไหม มาท่านผู้ชมเดินตามพี่ยศ
ใส่ปุ๋ยเร่งดอก ถ้าจะทำนะ
พี่จะเอาดอกใช่ไหม
ไม่ถ้าอ้อยจะทำอ่ะ
ใช่หนูเดี๋ยวหนูจะไปผสมสูตรมาท่านผู้ชมค่ะถ้า
จะทำไหมล่ะ
เอางี้เราจะมีตัวฮอร์โมนที่หนูสั่งตัดต่อมาอย่างเจ๋งเลยท่านผู้ชมแบบ เราก็ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวเราลองมาอัดพี่ยศจะพ่นหรือจะให้หนูใส่อะ เราทั้งใส่ทั้งพ่นดีไหม
ก็แล้วแต่เลย
จะเอาดอกก่อนนะใช่ไหมเอาดอกก่อน
ใช่ถ้าสมมติว่าเราจะทำเราก็ตอนช่วงนี้เราก็เอาปุ๋ยเร่งดอก
ท่านผู้ชมค่ะเราช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็ของเราทำออร์แกนิกนะแล้วเราอ่ะ
ปุ๋ยเร่งดอกไง
ปุ๋ยเร่งดอก
เออ
คือพี่จะให้หนูทำสูตรเร่งดอกใช่ไหม พี่ถ้าพี่ใส่ไม่ทันเห็นไหมท่านผู้ชมค่ะถ้าเกิดเราให้น้ำไม่ทันนะนี่
ใช่เพราะช่วงนี้เรา
มันจะแห้งเลยนี่ มัน
ไม่ได้ให้น้ำมันไง
แต่ว่ามันแปลกนะท่านผู้ชมค่ะดูพอมันแห้งปุ๊บแต่มันก็ยังมาทดให้อยู่นะเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย
มันก็จะแทงดอกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะติดลูก
แตะตรงกลาง
มันก็สลัดออกไปมันก็มีมาใหม่สลัดไปก็มีมาใหม่
ก็เหมือนแบบว่า คุณสู้ต่อคุณก็ไปได้แต่ทีนี้เราใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเราเยอะแล้วไงใช่ไหมพี่ยศ เราใหญ่เยอะแล้วทีนี้มันเหมือนแบบ
อืมใช่ใช่ เพราะช่วงนี้
พอมันออกมาปุ๊บคุณสู้ไม่ได้คุณทิ้งไปเดี๋ยวคุณว่าอะไรท่านผู้ชม
ช่วง ช่วง
พี่ทามใส่
ช่วงช่วงนี้ถ้า
อันนี้คือฝีมือน้องทาม เนี่ยฝีมือน้องทาม
ช่วงฉันใส่แล้วก็ไม่ได้ให้น้ำมันไงเพราะว่ามัน
คือ บางทีคือเด็กปั้นแล้วมันโดนน้ำซอสเยอะนะคะเนี่ยมันก็แตกนะเนี่ย
ช่วงที่ว่า เราจะเอาให้มัน เก็บลูกช่วงนั้นไงที่อ้อยมาใส่
พี่ยศบอกว่าปุ๋ยละลายช้า เอางี้ท่านผู้ชมค่ะถ้าใครเห็นคลิปเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเพราะของเราเนี่ยในส่วนของพี่ยศเนี่ยเราทำสวนผสมนะ
เห็นดอกไหมนะเนี่ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่นี่จะเป็นลูก
พี่แอมลอง ดึงขึ้นไปแล้วก็เขาเรียกอะไรซูมภาพ
เนี่ย ดอกใหญ่มันจะเป็นลูกอยู่
ซูม เห็นไหม
สองดอกสามดอกนี่ไง
ซูมเสร็จแล้วก็แตะ
ดอกใหญ่
เห็นปะ
เห็นไหมล่ะ
เห็น
พวกดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นลูก แล้วช่วงนี้เราไม่ได้ให้น้ำนี่เห็นไหม เนี่ย
คือ
เป็นลูก
ถ้าพี่ตัดสินใจเอาอ่ะน้ำอ้อยก็จะไปผสมสูตรมาสำหรับการเร่งดอกนะคะท่านผู้ชม
อ้อยจะทำเหรอ
ทำไง
ถ้าอ้อยจะทำสมมติว่าอ้อย
ท่านผู้ชมนะเรา
จะไม่มีเวลาตอนห่อมันจะสูงอ่ะอ้อยจะต้อง เล็มให้มันเตี้ยลงนะ
ก็พี่ไงพี่ตัดพี่เอารูปแบบของพี่หนูทำไม่เป็นแต่ว่าหนูอ่ะหนูก็แค่จะใส่ลงไปในดินให้พี่ตีน้ำห้องเรานี่ยังอยู่เลยค่ะ แต่ว่าหนูจะไปทำตัวผสมดอกมาให้พี่ไงแต่ว่าถ้าพี่จะทำพี่ก็ตัดไงหนูจะไปตัดของพี่ได้ไงหนูไม่รู้
ใช่เพราะว่าช่วงนั้น
หนูเพียงแต่ว่าจะไปทำให้ผลน่ะมันได้แค่นั้นเอง
อ้าว
ทั้งผลน่ะแต่ว่าไอ้เรื่องการตัดแต่งหนูไม่เป็น
ได้ ไม่เป็นไรไม่ยาก
ไม่เป็นจริงไม่ยากของพี่ยศพี่ยศก็ตัดให้เสร็จแล้วหนูจะไปทำไอ้ตัวนั้นมาแล้วหนูมีหน้าที่มาใส่โอเคป่ะ
เพราะถ้ามันสูงเนี้ย เราจะห่อไม่ถึงเราต้องมีบันไดมาห่อใช่ไหม
จ๊ะ
มันสูงอ่ะมันต้องใช้บันได
นะ มนุษย์เราตัวเตี้ยลงเนี่ยจะบอกว่ามนุษย์เราตัวเตี้ยลงนะท่านผู้ชมอ่ะ
<laughs> เนี่ย มันจะสูงเกินนะเราก็ตัดกิ่งที่มันสูงเนี่ยอย่างนี้
เนี่ยท่านผู้ชม พี่ยศค่ะพี่ยศอันนี้หนูมองนอกกรอบนะหนูเป็นคนที่ทำไม่เหมือนคนอื่น ทำไมไม่โน้มกิ่งมันลงมาแล้วทำเป็นเหมือนโครงองุ่นล่ะ
มันที่เรามันแคบไงถ้าเราโน้มมันก็จะสวนกัน เนี่ยมันก็จะสวนใช่ไหม
มันก็เป็นไรไปล่ะหนูมองศิลปะอ่ะหนูเป็นหนูเนี่ยหนูจะบตัดดูหนูก็จะอย่างนี้เด้อนี่ล่มด้วยอีกต่างหากเลยนี่
ไม่
อันนี้ท่านผู้ชมค่ะนี่คือในแบบของมิสเตอร์ฮิมัสของละม้อยนะก็คือเราก็ทำเป็นอย่างนี้เนี่ยได้ล่มด้วยเนี่ย แล้วเรา
เราก็ต้องมีโครงสร้างให้มันยึดอยู่จ้ะ
จะไปโครงสร้างอะหยังท่านผู้ชมค่ะไปอะหยังล่ะก็คือแค่โน้มมันลงมาเนี่ย
แล้ว เราจะยึดกับอะไร
ก็ยึดกับมันเองไงมันกับมันยึด
มันก็ต้องดีดขึ้นมันไม่มีอะไรโครงเข้ามา
ไม่ดีจ้ะก็ cable tie ไงรัดมันเชือก สมมติอ่ะท่านผู้ชมค่ะถอยกล้องมานะคะท่านผู้ สมมตินะ นี่มาล่อของพี่บุ้งหักไป
โอ้ยหักก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แตก
พี่ยศลองเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติอ่ะหนูลองดัดนะอ่ะไหนๆก็ไหนๆอ่ะ
เดี๋ยวมันก็แตก
ไม่แตกลองนิดเดียวนิดเดียว
ถ้าหัก มันก็แตก
แค่นี้พอเนี้ยแค่เนี้ยท่านผู้ชมอย่างเงี้ยอันนี้คือมองในแบบมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะ ก็คือเราโน้มมันมาเนี่ยเห็นไหมไม่แตกท่านผู้ชมแล้วก็เราก็ยึดถามว่าพี่ยศถามนะม้อยใช่ไหมว่ายึดกับอะไร เนี่ยก็ยึดกับอันเนี้ยสมมติอะเอากิ่งนี้มาสมมตินะ
ใช่เดี๋ยวเวลามันสมบูรณ์ปุ๊บใบมันจะใหญ่มันจะทึบบังแดดเลยนะ
อ๋อมันจะทึบก็
บัง
บังก็ตัดนี่แหละเล่มน่ะอันนี้
บัง
ท่านผู้ชมเผื่อใครเป็น guideline ไว้ก่อนนะ
เนี่ยอันนี้จะเป็นลูกเนี่ย
ท่านผู้ชมดูเด้ เนี่ย พี่ทามเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยพี่ทาม
อันนั้นก็อ้อยก็เอา
ถ้าเราไปทำบ้านเราอ่ะเราลองทำอย่างเงี้ยเราทำสักแถวหนึ่งอ่ะพี่ทาม
คนงานมาทำก็ได้ไง
ดีกว่าตัดทิ้งเนี่ยได้ผลผลิตทั้งนั้นเลยเนี่ยผลผลิตทั้งนั้นเลย
อ้อยก็ลอง
ถ้าถามว่าเกษตรกรตัด ตัดเงินทิ้งอ่ะ อันนี้เงินเนี่ยถามว่าเงินนะคะท่านผู้ชมถ้าเราตัดทิ้งอ่ะมันก็ไปแล้วเงินนั่นน่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ตัดอันนี้รูปแบบเราไงพี่ยศบอกว่า เดี๋ยวใบมันจะไปคุมมันไม่มันจะมืดหมดเลยนะอ่ะก็ตัดแต่งสิพ่อตัด
ใช่มืดมืดหมดแหละ
ก็ตัดสิ
เดี๋ยวเวลาใบมันหนาใหญ่เนี่ย
ก็ตัด มันต้องตัดแต่งอยู่แล้วใบมันอ่ะคือคุณจะเอาลูกคุณต้องตัดใบ ถ้าคุณปลูกเอาใบคุณต้องตัดลูกทิ้งแต่ถ้าเกิดคุณเอาลูกคุณก็ต้องตัดใบไงเขาก็จะแบบ เขาจะมีการตัดแต่งกิ่งไงไม่ให้มันแย่งอาหาร
ก็ลองก็อ้อยก็ลองมาทำดูก็ได้นี่
เนาะ
เออเออก็ลองครับ
ก็สัก แถวสองแถวสมมุติอ่ะเราก็จะหาเวลามามัด
ไม่ก็อ้อยมาทำดูก็ได้นี่ให้ยกได้เลยเดี๋ยวถ้า
จริงเหรอเดี๋ยวพี่บุ้งว่าให้บ้างหัว
เออ โอ้ย
พี่บุ้งบอกทำมันอะไรนี่ผีบ้าอะไรเนี่ยก็ผีบ้าไงเนี่ยก็ถามว่าเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากองุ่นไหมสมมุติว่าถ้าทำเนี่ยเราทำอย่างนี้นี่
<laughs>
มัดเลยพี่ถามพี่ถามนะพี่ถามพี่ถามพี่ยศถามหนูว่าไปยึดกับอะไรก็นี่ยึดมันกับมันเนี่ย แค่นี้เองเนี่ยไม่ต้องไปโหจะไปซื้อไม้ไผ่ไม้โพยอะไรมาให้มันเปลืองตังค์อีกท่านผู้ชมมันก็มัดไม่รู้นะอันนี้คือแบบน้ำแบบของน้ำอ้อยนะเนี่ยเราก็อย่างเงี้ย อันเนี้ยนะ
ก็ลองมาดิลองมาทำเอา
สนใจไหมล่ะ
เออทำเอา
ท่านผู้ชมค่ะถ้าเกิดใครอย่าลืมนะคะกดติดตามกดกระดิ่งไว้มันก็จะมารีวิวให้ดูนะแล้วก็เบอร์โทรฝากไว้ในลิงก์ด้านล่างนะคะถ้าใครสนใจก็ไลน์มานะคะแล้วก็เอาเมื่อกี้เราเห็น พี่ทามเอามิสเตอร์ฮิมัสมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิที่อันนั้นนะคะเนี่ยกระสอบเนี่ยให้พี่ทามโชว์ให้ดูนะคะ พี่ทามโชว์ให้ดูว่าพี่ทามใส่ตัวนี้เราเรียกธาตุอาหารนะคะตัวนี้นะคะนี่นะ
หมวกก็ไม่เอามากัน
เนี่ยพี่ทามใส่ตัวนี้แต่ทีนี้พี่ทามใส่นี่ยังมีอยู่นี่นะคะพี่ทามบอกว่าพี่ทามปั้นแล้วก็คือเขาจะแบบปั้นแบบมันผิดสเปคอะมันไม่ได้สเปคนะคะเขาก็นี่แต่พอถึงเวลา
พาพวกบุก ไม่เราไม่ได้ให้น้ำมันก็เลยไม่ละลายไง
พอใกล้จะอาลูก ไม่เป็นไรก็พี่เรียกมันปุ๋ยละลายช้าไง
แต่ให้น้ำเมื่อไหร่มันก็ละลาย
แล้วทีนี้คือตัวนี้นะคะพี่ทามเอามาใส่เนี่ยช่วงที่เป็นธาตุอาหารนะก็คือแบบเบ่งลูกขยายลูกช่วงที่สะสมอาหารที่ลูกอ่ะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้น้ำอ้อยก็คุยกับพี่ยศว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ทามเรามาทำอย่างนี้กันเนี่ยเนาะ เราลองดูว่า เผื่อว่า
ก็ได้ไม่เห็นยากเลยก็มาทำเอาดิ
มันเป็นสิ่ง นะ เนี่ยท่านผู้ชมดูอ่ะดูที่ว่าเนี่ยเห็นคิดอย่างน้ำอ้อยไหมเนี่ยเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่ะนี่ก็เงิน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 อ่ะสมมตินะเรากิ่งนี้50 บาท กิ่งนี้50 บาทสองกิ่งนี่100แล้วนะท่านผู้ชม100ละ200อ่ะ300กิ่งนี้กิ่งเดียวเนี่ยอ่ะสมมุติว่าเอาไม่ต้องเวอร์มากอะเอาสัก300อ่ะเอาแบบไม่เวอร์เลยนะ300กิ่งนี้กิ่งเดียวนะก็คูณไปเดี๋ยวอ่ะถ้าเราทำได้อ่ะกี่กิ่งกิ่งหนึ่ง500กิ่งหนึ่งพัน แล้วต้องทำให้ได้นะหมายความว่าถ้าคุณเอาลูกคุณก็ต้องตัดแต่งกิ่งมันด้วยตัดแต่งใบมันทิ้งอ่ะแล้วก็บำรุงลูกเพราะนั้นเนี่ยเราคำนวณได้เลยเนี่ยว่าทั้งแปลงเนี่ยเราได้เท่าไหร่ต้นหนึ่งอ่ะเราให้ได้เท่าไหร่ นะอย่าลืมวันนี้ก็ร้อนละเด็กร้อนละไป ก็กราบลาท่านผู้ชมเราจะเปื่อยแล้วท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราก็กราบลาไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับ
หมวกก็ไม่เอามาเออ
โอ้ยเราทำเกษตรนะท่านผู้ชมเนาะก็คือทำให้มันง่ายทำให้มันเร็วประหยัดเงินประหยัดต้นทุนประหยัดแรงงานประหยัดทุกอย่างเราไม่ต้องพ่นเดี๋ยวสรุปแล้วยังไงคะอนุญาตให้
เอาอะไรมาทำเอาเลย
อนุญาตให้อนุญาตให้ทำใช่ไหมแปลงนี้
ทำเลย <laughs> เอา
<laughs> ท่านผู้ชมไม่ตั้งเลยจะไปแล้วมาพี่ทามอ่ะสรุปว่าแปลงนี้นะคะเราจะทำกัน 3-4 คนเรานะในทีมงานเราของภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัส
เดี๋ยวให้มาทำมาเลยเดี๋ยวดูแลน้ำให้
อะไร จริงเด
จริง
แล้วอย่ามาตัดของหนูนะเดี๋ยวหนูมาตัดแล้วพี่ทำ
เอาไม่ตัดไม่ตัดเดี๋ยว
เราจะมา
จะบอกจะบุ้งว่าเดี๋ยวให้อ้อยมันมาทำได้สบาย
โอเคไหม
ได้เพราะแกก็ไม่ทำอยู่แล้วดูแล้วอ่ะแก
งั้น ก็ไม่ไหวไงท่านผู้ชมอีกหน่อยหนึ่งผู้เขาเรียกอะไรนะสังคมผู้สูงอายุ
กำลัง แก แกกำลังบ้าสตรอเบอรี่แก
แล้วถามว่าเด็กเนี้ย เด็กรุ่นอย่างเงี้ยจะทำให้เขามาลำบากมันก็ไม่อยากทำหรอกใครมาทำเกษตรลำบาก ใครมันจะอยากทำแค่ฟังแค่เนี้ยมันก็ไม่อยากมีใครแล้วถ้าไม่มีใครทำแล้วเราจะไปทำกันยังไงก็ทำให้มันง่ายไง
มัน ทำก็
มิสเตอร์ฮิมัสเราทำให้มันง่าย
ทำเกษตรอะมันไม่ยากแต่มันอยู่ที่ใจ
ใจยังไง
ถ้าใจรัก ที่จะทำเกษตรเพราะว่า
เรารักไหมพี่ทามเราต้องรักใช่ไหม
อ่า
เรารักไม่รักไม่ต้องรักเราล่มค่ะเด็กร้อนละอ่ะว่ามาอ่ะเดี๋ยวฟัง
ใช่ เพราะว่ามันต้องอยู่กับแดดตลอดไงถ้าใจไม่รักมันก็ทนแดดไม่ได้อะ ทำเกษตรก็ต้องทนนะ มีมานะแล้วมันถึงจะรุ่ง
ได้ยินยังคะท่านผู้ชมได้ยินป่ะแล้วก็อะไรอีกคะ อันนี้ส่งต่อให้เด็กรุ่นใหม่แล้วอะไรไงอีก
เอาจริงๆถ้าทำเกษตรอะเราตั้งใจทำแล้วก็สนใจ เรียนรู้เกี่ยวกับพืชอะ เวลาเราปลูกเขาขึ้นมาเนี่ยทำไงให้เขาจะมีลูกได้ ใช่ป่ะ มีการใส่ปุ๋ย พรวนดิน ตัดหญ้าแล้วก็ให้น้ำ พอถึงเวลาเขาก็จะออกดอกออกผลมาให้เรานี้เราก็ชื่นใจละ ได้เงินแล้วก็มีความสุขอยู่กับเกษตร
ได้กินด้วยนะ
ได้กินด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเรารู้ว่าเราใส่อะไรเข้าไปเนาะ
ใช่
เรากินแบบบางทีเราไปซื้อน่ะเรายังไม่รู้เลยเขาใส่อะไรเข้าไปบ้างนะ
อ่ะเขาทำ
2-3 วันก็เน่าอย่างเงี้ยเคมีเห็นไหม
ทำเกษตรมันอยู่มันก็มีสองอย่างมีเกษตรอินทรีย์กับเกษตรเคมี
อืม
ใช่ปะ
อืม
ถ้าทำเกษตรอินทรีย์ พวกปุ๋ย ฮิมัสปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ ไม่อันตรายต่อร่างกายใช่ปะ
เออ เราก็ต้องเอามาไม่มีตัวช่วยเนาะเพราะนั้นก็คือของเราหลักๆก็คือเรา
ใช่ ทำให้ดินมันร่วนซุยไง
ใช่อันเนี้ย พี่ใช่ไหมพี่ยศที่ใช้มิสเตอร์ฮิวมัสมา10 ปีนี่เป็นไงบ้างล่ะดิน ลบน้อยหน่อย
ก็ดีนะ มันก็เวลาโดนน้ำโดนอะไรปุ๊บดินมันจะซุยขึ้นนะ
อืม ดินมันซุย
ซุยแบบมันร่วน
เราไม่ต้องมาพรวนไง
เออมันร่วนไง
ทุกทีพี่จะต้องมาสับแปลงไหมต้องมาพรวนดินไหม
อ๋อตอนเล็กๆอะอาจจะสับพอใหญ่แล้วมันสับไม่ได้
เออ เออแต่ว่ามิสเตอร์ฮิวมัสเราทำหน้าที่ให้อยู่แล้วไงคือง่ายคือใส่แล้วตีน้ำนะคะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเขาพรวนดินเองไม่ต้องไปพรวนให้เขานะ
รากหวยรากอะไรมันจะขาด ใช่ อืม
เนาะ
ใช่ใช่
ค่ะงั้นวันนี้เราก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดรีวิว
ใช่
ไม่ใช่
เออ
เราจะมารีวิว <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดให้หมดเลย แล้วก็ ไปดูในเบอร์โทรด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จะมาให้ดูเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราทำแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่รามทำนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องส่งต่อให้กับเด็กรุ่นหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันตรงกลางอะ balance บอกเด็ก เกษตรแม่งต้องลำบากยากจนให้มันจะมาทำท่านผู้ชม วันนี้มิสเตอร์ฮิวมัสเราปฏิวัติวงการนะคะ ทำแล้วต้องรวย แล้วไม่ต้องไปรอเอาชาติหน้าหรือปีหน้า เอาแค่เทอมนี้เดือนนี้นะคะ ให้เห็นเลยเงินต้องอยู่ในกระเป๋า แล้วเราทำมา10 ปีแล้วนะ เพราะนั้นฝากด้วยนะคะ อย่าลืม กดติดตาม แล้วถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมเรานะ เราก็จะได้เดินหน้าต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะด่าเอา
ครับ